เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม วันนี้กับข่าวรอบค่ำนะครับก็เช่นเดิมเรามากันที่ข่าวก็สิบเรื่องตลาดซื้อขายของทีม ซึ่งต้องบอกว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ฟังหูไว้หูกันเนาะมากันที่ข่าวแรกนะครับซึ่งเป็นกระแสไม่น้อยทีเดียวกับเรื่องของเมสันเมาท์ดูจากรายงานของ Daily Mail แท็บลอยด์ของอังกฤษนะครับที่ออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นกับการจ่ายค่าตัวของเมสันเมาท์ในหลัก ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ตามที่เชลซีเรียกร้องนะครับทว่าตอนนี้การตัดสินใจสุดท้ายนั้นยังไม่เกิดขึ้นครับกับดีลของเมสันเมาท์รายงานต่อมาของสื่ออิตาลีนะครับกับทาง กัลโช่เมกาโต้ ดอท คอม โดยจากรายงานนะครับที่ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะเซ็นสัญญากับทางมาคัสตูรามกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปี ที่กำลังจะหมดสัญญากับโบรุสเซียเมเชนกลัดบักในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวซึ่งทางเอริค เทนฮากนะครับต้องการจะเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวเป้าสักสองคนในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแบ่งเป็นกองหน้าตัวหลักหนึ่งคนและก็ตัว support อีกหนึ่งคนครับซึ่งในรายของมาคัสตูรามนั้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง list ที่เอริค เทนฮากกำลังเล็งไว้อยู่นั่นเองครับรายงานต่อมานะครับของแกรมไบลี่นักข่าวชื่อดังของ ไนน์ตี้ มินสื่อฟุตบอลชื่อดังโดยจากรายงานที่เปิดเผยว่าการจะคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งจากสเปอร์ของทัพปีศาจแดงนั้นดูจะเป็นเรื่องยากเลยครับเนื่องจากว่าทางสเปอร์นั้นยังคงเรียกร้องค่าตัวไม่ต่ำกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์เท่านั้น ในขณะที่แฮร์รี่เคนนะครับเหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งปีนอกจากนี้การเจรจากับประธานสโมสรของสเปอร์อย่างแดเนียลเลวีนั้นก็เป็นเรื่องยากมากๆสำหรับกองทัพปีศาจแดงและจะทำให้สโมสรนะครับเจอปัญหาในการเจรจาและถูกดึงเวลาออกไปจนถึงช่วงเปิดซีซั่นอย่างแน่นอนซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เอริค เทนฮากไม่ต้องการอย่างมากครับข่าวต่อมานะครับกับรายงานของ Sky Italia กับเรื่องของเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชกองกลางตัวเก่งของลาซิโอโดยจากรายงานนะครับเผยว่าลาซิโอได้แจ้งไปยังทีมที่ให้ความสนใจเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชกองกลางวัย ยี่สิบแปด ปี ว่าพร้อมจะลดค่าตัวนักเตะลงมาครับหากมีสโมสรให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งครั้งหนึ่งในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ซีซั่นก่อนนะครับนักเตะน่ะถูกตั้งค่าตัวไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรและก็ถูกลดลงมาเหลือ หกสิบแปด ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ก่อนและกับช่วงซัมเมอร์นี้ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับลาซิโอนะก็พร้อมจะลดลงมาอีกและกับการที่สัญญาของนักเตะเหลือแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับทางสกายอิตาเลียนะก็คาดว่าค่าตัวของเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชในหน้าร้อนนี้ก็น่าอยู่ที่ราว ห้าสิบ ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยครับมาที่รายงานต่อไปของสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News กันบ้างนะครับดูจากรายงานนะที่ออกมาระบุว่าแฮร์รี่เคนและก็รัสมุสฮอยลุนสองกองหน้าวัยใกล้ สามสิบ ปีและก็ ยี่สิบ ปีตามลำดับนะครับกำลังเป็นเป้าหมายสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งทั้งแฮร์รี่เคนและก็รัสมุสฮอยลุนน่าจะมีค่าตัวรวมกันประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์และหากว่าท้ายสุดแมนยูไนเต็ดได้ทั้งตัวเคนและก็ฮอยลุนเข้ามาร่วมทีมนะครับเอริค เทนฮากก็น่าใช้เป๊ปโมเดลโดยการมีกองหน้าตัวเป้าฝีเท้าดีอย่างน้อย สอง คนอยู่ในทีม เหมือนกับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์และก็คูเลนอัลบาเลสจนพาทัพเรือใบสีฟ้านะครับประสบความสำเร็จอย่างมากในซีซั่นนี้ หรือหากย้อนไปในยุคที่แมนยูไนเต็ดคว้า สาม แชมป์ได้นะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตอนนั้นน่ะมีกองหน้าเก่งๆอยู่ในทีมถึง สี่ คนด้วยกันประกอบไปด้วยแอนดี้โคเดวิยอร์กเท็ดดี้เชอริงแฮมและก็โอเล่กุนนาโซชาครับ รายงานต่อมาของ Manchester Evening News นะครับกับเรื่องของอารอน วานบิซาก้าโดยจากรายงานนะครับเผยว่าจากผลงานของวันบิซาก้าที่ดีขึ้นในช่วงหลังทำให้มีแนวโน้มสูงอย่างมากครับที่วานบิซาก้าน่ะจะไม่ถูกปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ จากเดิมทีในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมานะครับเอริค เทนฮากเนี่ยได้อนุมัติการย้ายทีมของวานบิซาก้าไปแล้ว แต่เหมือนแบ็คขวารายนี้มากับดวงครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะดิโก้ดาโลดันมีอาการบาดเจ็บพอดีทำให้การย้ายทีมน่ะจึงไม่เกิดขึ้น และพอได้รับโอกาสจากเอริค เทนฮากอีกครั้งนะครับวันบิซาก้าน่ะก็ไม่ทำให้ผิดหวัง กลับมางัดฟอร์มเก่งเบียดดาโลน่ะนั่งสำรองมันซะเลยครับรายงานต่อมาของ Manchester Evening News นะครับกับคาดการค่าตัวนักเตะของ Manchester United หากว่ามีการย้ายออกในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งจะนับเฉพาะนักเตะที่มีโอกาสย้ายออกเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มที่คนแรกนะครับกับดีนเฮนเดอร์สันคาดว่าค่าตัวนั้นอยู่ที่ราว สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์คนที่สองนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์คาดว่าอยู่ที่ราว สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์คนที่สามเอริกบายี่ ห้าถึงสิบ ล้านปอนด์ครับคนที่สี่อเล็กซ์เตลเลส ห้าถึงสิบ ล้านปอนด์เช่นกัน คนที่ห้านะครับเตเรมาลาเซีย สิบ ล้านปอนด์คนที่หกนะครับแบรนดอนวิลเลียมส์ประมาณ ห้า ล้านปอนด์คนที่เจ็ดอารอนวันวิซาก้าอยู่ที่หลัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์คนที่แปดนะครับสกอตแม็กโทมิเน่ในราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์คนที่เก้าเฟลตนะครับอยู่ที่หลัก สิบถึงสิบห้า ล้านปอนด์คนที่สิบนะครับดอนนี่ฟันเดเบกราคาขายออกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์คนที่สิบเอ็ดเจดอนซันโชในหลัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์สิบสอง กับอองโตนี่มาซิยานะครับอยู่ในหลัก สิบถึงยี่สิบ ล้านปอนด์และคนสุดท้ายคนที่สิบสามอันโทนี่อีลังกาน่าจะประมาณ สิบ ล้านปอนด์ด้วยกันครับซึ่งจาก list ทั้งหมดนี้นะครับก็จะประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย หากว่าแมนยูแต่สามารถขายทั้งหมดออกจากทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เรามากันที่รายงานของ Daily Mail นะครับกับความคืบหน้าก่อนเกมนัดชิงดำ เอฟ เอ คัพในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยตอนนี้จากรายงานนั้นทางแมนยูไนเต็ดและก็แมนซิตี้ร่วมกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษ และเจ้าหน้าที่ตำรวจของลอนดอนได้จัดการประชุมกันถึงมาตรการที่เข้มข้นในการรักษาความปลอดภัย เพื่อป้องกันการปะทะกันระหว่างแฟนบอลของทั้งสองทีมในเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศซึ่งจะลงแข่งที่สนามเวมบลีย์ในวันที่ หก มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ เรามาต่อกันที่ทัศนะของ สอง กูรูคู่ซี้จาก Sky Sports นะครับอย่างเจมี่คาราเกอร์และก็แกรี่เนวิลที่ทางคาราเกอร์ได้ออกมาระบุว่าในซีซั่นต่อไปแมนยูไนเต็ดน่าจะเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ลีกอย่างเต็มตัวแล้วครับส่วนในฝั่งแกรี่เนวิลนั้นก็ยังคงถ่อมตัวนะครับและมองว่าแมนยูไนเต็ดยังไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์ลีกครับเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์นี้น่าเจอความวุ่นวายในเรื่องตลาดซื้อขายพอสมควร และน่าจะเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของทีมด้วยครับโดยมาเริ่มกันที่เจมี่คาราเกอร์นะครับที่ได้ทัศนะผ่านทางฟุตบอลเดลี่ว่าผมคิดว่าในซีซั่นต่อไปทั้งลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวกันแล้ว ซึ่งกับลิเวอร์พูลนะผมคิดว่าค่อนข้างลงตัวนะหากพวกเขาได้กองกลางมาสักอีกหนึ่งราย ส่วนในฝั่งของแมนยูไนเต็ดนั้นผมมองว่าจุดที่ยูไนเต็ดยังดูไม่แกร่งพอ ก็คือเรื่องการยิงประตูนี่แหละ และหากในช่วงซัมเมอร์นี้เอริค เทนฮากได้กองหน้าเข้ามาเพิ่มในทีมสัก สอง หรือว่า สาม ราย ก็น่าจะแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ได้มากเลยล่ะ ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่พวกเขาต้องแก้ไขโดยด่วนในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งหากว่าทำได้ผมก็คิดว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะลุ้นแชมป์แบบจริงจังแล้วล่ะ ทางฝั่งแกรี่เนวิลนะครับก็ได้มองตรงข้ามกับทางเจมี่คาร์ราเกอร์และก็ระบุว่านอกจากปัจจัยเรื่องฟอร์มการเล่นในสนามแล้ว ก็ยังมีเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายเจ้าของสโมสรคนใหม่ด้วยครับ ที่คงไม่ได้ข้อสรุปจนถึงตอนนี้ และก็อาจส่งผลกระทบถึงการดึงตัวนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยครับโดยแกรี่เนวิลนะครับได้ทัศนะกับเรื่องนี้ว่า เหตุผลของการที่ผมยังไม่เลือกแมนยูไนเต็ดเป็นทีมลุ้นแชมป์ในซีซั่นหน้านั่นก็เพราะว่าน่าจะมีความวุ่นวายภายในสโมสรอยู่พอสมควรเลยล่ะสำหรับช่วง สี่ถึงหก สัปดาห์ต่อจากนี้ แน่นอนว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งตระกูลเกรเซอร์จะตัดสินใจบางอย่าง ถึงจุดหนึ่งก็คงจะมีเจ้าของสโมสรรายใหม่เข้ามา แต่มันต้องเป็นไปอย่างระมัดระวังมากๆเลยนะ ดังนั้นการคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวในซีซั่นหน้า ซึ่งก็เป็นซีซั่นแรกกับการเปลี่ยนเจ้าของสโมสรรายใหม่เข้ามา มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ แต่ผมมองว่ามันจะเกิดเรื่องน่าปวดหัวขึ้นไม่น้อยเลยล่ะ ในแง่ของบุคลากรภายในสโมสรและก็สิ่งต่างๆ รอบสโมสรด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม